ขอเสียงปรบมือให้กับต้น เอ เอฟ แปดครับเย้ สุดยอดมากสุดยอดมากเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนหน้าเวทีมาตรงนี้นะฮะโอ้ไม่ใช่อ่ะตรงนี้แหละมา
อุ้ยน่าเกลียดนะ
นี่มีรางวัลให้ด้วยครับอ่ะไปรับรางวัลก่อนนะฮะ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับผม
แฟนคลับเยอะมากๆค่ะต้นนะคะต้น
อ่า วันนี้น้องต้น เอ เอฟ แปด นอกจากจะมาสร้างความสุขให้กับเราแล้วนะครับวันนี้ยังมีของมาประมูลด้วยวันนี้เป็นอะไรฮะ
ใช่เป็นคาร์ดิแกนตัวนี้เลยครับ
อ่า
อ่า เดี๋ยวจะถอดเดี๋ยวนี้เลย
อ่ะคนที่ประมูลได้จะต้องมาเป็นคนถอดแล้วก็กอดหนึ่งทีโอเคไหม
อ่า
โอเคไหม อ่า
ได้เลยครับ
เดี๋ยวให้ต้นเป็นคนตั้งราคาเลยว่าเริ่มต้นที่เท่าไหร่
เออเท่าไหร่ดีคะ
ติ๊กก่อนเท่าไหร่ดีฮะเท่าไหร่ดีครับ
เท่าไหร่ดีครับ
เท่าไหร่ดีเอ่ย
อ่า
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าก็ได้ครับ
อ่าเก้าร้อยเก้าสิบเก้าครับอ่าใครจะประมูลครับ
เท่าไหร่นะเมื่อกี้
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าฮะ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ใครที่พูดเมื่อกี้เก้าร้อยเก้าสิบเก้ายกมือฮะนี่คนนี้คือเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับคนที่ประมูลได้นะฮะย้ำอีกทีว่าจะต้องเป็นคนมาถอดเสื้อเองแล้วก็กอดด้วยหนึ่งทีนะครับ
ใครพูด
มีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ
มากกว่านี้ไหมคะ
มีไหมเอ่ย
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
หุ้ยน้องเขาบอกไว้สี่หมื่น น้องเขาจะเงินมาจากไหนเนี่ย
สี่หมื่นกีบเรา
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครั้งที่หนึ่งครับ
เก้าร้อยเก้า
ทางนู้นครับทางนู้นครับเท่าไหร่ครับพี่ หนึ่งเก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์
อ่า
เก้าหนึ่ง
หนึ่งพัน
เก้าร้อย
เก้าร้อยสิบบาทนะ
สิบบาท ครับ
พี่ก็ช่างตั้งราคาได้งงมาก
มีมากกว่านี้ไหมครับ
เท่าไหร่คะ เท่าไหร่นะ
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
โอ้โห
มีอีกไหมครับมีอีกไหมครับ
พี่เท่าไหร่คะ
พี่เท่าไหร่ครับ สี่พันห้า
สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเลยใช่ไหมฮะพี่ไม่สู้ใช่ไหมครับสามพันเก้าอ่ะอ่ะพี่เท่าไหร่ครับ
สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าโอ้โห
สี่พันเก้าร้อย เก้า มีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ
มีใครให้เยอะกว่านี้ไหมคะพี่เท่าไหร่คะห้าพันบาท เท่าไหร่คะ ห้าเก้าหนึ่งศูนย์พี่ก็จะตะโกนแบบอารมณ์
ห้าเก้าหนึ่งศูนย์
ห้าพันเก้าร้อยสิบบาทอ่ะ เท่าไหร่ครับ
พี่ดาวบอกว่าถ้าไม่ถึงหมื่นไม่ปล่อยค่ะไม่หยุดเราไม่หยุด
พี่ให้เท่าไหร่ครับ
ไม่ปล่อยค่ะ
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบออกไป
ห้าพัน
ห้าพัน
ห้าเก้า
เก้าเก้า
ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทอ่า มีครับมีไหมครับมีไหมครับมีไหมฮะ
เท่าไหร่คะพี่
ให้เท่าไหร่ครับ ครับ
แปด
แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
โอ้โห
นะ
พี่พูดเองเลยพี่พูดเอง
เก้าพันเก้าร้อย
เก้าสิบเก้าแต่ให้หมื่นหนึ่ง
เอ๊ะ ประมูลเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแต่ให้หมื่นหนึ่ง
ดูสุดๆไปเลยข้างหนึ่งนะสำหรับแฟนคลับน้องต้นนะคะ
มีใครสู้ไหมฮะ
เรายังไม่ปิดประมูลนะคะน้องต้นน้องต้นกระซิบบอกมาว่าให้มากกว่าก่อนนะคะน้องต้น
ให้อะไรอ่ะ
ให้มากกว่าก่อน
จะให้กางเกงด้วยใช่ไหมฮะ
อย่านะครับพี่เดี๋ยวจะไม่มีคนมาเดิน
จะ เอา
เดี๋ยวจะออกจากห้างกันหมดนะครับ
อ่ะ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครั้งที่หนึ่งครับ
ไม่พี่ก็ให้หมื่นหนึ่งนะคะแต่ว่าตั้งมาเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้ามีไหมคะ
มีไหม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 ฮะ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครั้งที่สองครับ
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเสื้อน้องต้นนะคะ เอ เอฟ แปด นะคะ
สงสัยคงยอมแพ้แล้วเหรอ
เพราะว่าตัวเลขค่อนข้างที่จะโอ้โหสูงมาก
เอาปิดประมูลที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับมาเชิญครับมา
ขอเชิญพี่บนเวทีด้วยนะคะขอเชิญพี่บนเวทีด้วยค่ะ
ผู้ใจบุญของเรานะครับ
คุณพี่ก็บอกว่าให้หนึ่งหมื่นบาทเลยนะคะ
อ้าว โอ้โหสดๆเลยนะฮะสดๆเลยนะครับ
ตอนนี้พี่เขาพกมาประมาณสองแสนนะสำหรับงานนี้โดยเฉพาะ
ครับผม เราดีใจแทนผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับที่วันนี้มาร่วมบุญร่วมกุศลกันครั้งนี้ต้นมาหนองคายครั้งแรก
ค่ะ อะไรแบบ
ใช่ครับหนองคายครั้งแรกครับ
แล้วที่ไปทานอาหารไปเดินเที่ยวอะไรที่ไหนมาบ้างหรือยัง
ไปไหนมาบ้างครับ
ตอนตอนเช้านี้เพิ่งเพิ่งมาห้างนี้เลยครับเพิ่งมาที่นี่เลยครับใช่
เพิ่งมาถึงเลย อ๋อนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวจะพาไปทานแหนมเนืองกันอ่า
ได้
คุณคุณพี่รับเสื้อข้างบนไหมครับ คืนไปเลยคุณคุณพี่ไม่เอาเนี่ยฮะเดี๋ยวผมเอาแทน
ไม่ไม่พี่พี่พี่จะกอดนะพี่จะกอดนะ
อ๋อจะถอดให้จะถอดให้ นี่คุณพี่คนนี้ประหนึ่งว่าประมูลเอง แล้วจริงจังมากเดี๋ยวคุณพี่มาถอดให้ ขอเสียงปรบมือให้กับผู้ใจบุญของเราวันนี้ครับ
ขอบคุณครับ
ได้สอง
นี่ไคลแม็กมันอยู่ตรงนี้แหละ
อยู่ตรงนี้แหละ
มันเกิดก่อนนี่แหละ
ให้น้องต้นกอดต่อด้วย
อ่ากอดขอบคุณกันนะฮะขอบคุณมากครับขอบคุณคุณพี่นะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
อ่าถ่ายรูปคู่ถ่ายรูปคู่อ่ะ ถ่ายถ่าย
ต้นบอกว่าต้นจะกอด
อ่าถ่ายรูปคู่กันเป็นที่ระลึกนะฮะ
น้องบอกว่าน้องจะกอดนะ
อ่า นะครับถือว่าเป็นภาพที่น่าประทับใจมากนะครับนะฮะ
ประทับใจจริงๆนะคะ
ครับผมนะฮะ
ขอบคุณมากครับ
ต้นครับพี่แบมบอกว่ากอดพี่แบมด้วย
กอดพี่ด้วยสิ
ไอ้ยานี่ไม่ต้องเสียสักบาท อะไรมา เป็นไงล่ะอยากเป็นดีเจแล้วใช่ไหมล่ะ
ไม่ น้องจะบอกว่ามากกว่านี้ก็ได้
สองพันนะครับเก็บเมื่อกี้
อ๋อไม่เป็นไรครับเราเล่นเปิดเพลงให้ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ต้นฝากผลงานกับชาวหนองคายกันหน่อยแล้วกันครับ
ครับก็เพิ่งปล่อยซิงเกิลออกมานะครับที่เพิ่งร้องไปเลยเพลงเมื่อกี้เธอมีเวลาฟังแค่ไหนนะครับก็
ครับ อ่า ครับผม
เอส เอ็ม เอส หรือว่าโทรศัพท์มาขอได้ที่
สี่หกแปดเก้าเก้าสามเยอะๆเลย
Happy ใช่
Happy Time เก้าสิบจุด
ครับ Happy Time ครับขอมาได้เลย
ห้าครับสัปดาห์หน้าเพลงนี้ขึ้นอันดับที่หนึ่งฮะ
อ่าสาธุครับพี่ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะคอยฟังอยู่ที่กรุงเทพนะครับ
อ่าได้ครับฟังออนไลน์ได้เลยทั่วโลกนะฮะ
ครับ
ขอบคุณต้นมากครับขอบคุณครับนะฮะ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ครับผมอ่าเดี๋ยวเราขึ้นไปสัมภาษณ์กันอีกรอบหนึ่งที่สตูนะฮะบ่ายสองของต้น เอ เอฟ ด้วยนะครับ